สวัสดีครับ อยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะ ครูหนึ่งก็จะมีของเล่นชิ้นใหม่ของผมนะฮะ ก็จะมารีวิวหูฟังครับ เป็นครั้งแรกที่ครูหนึ่งซื้อมา แล้วก็จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมว่าใช้ดีหรือเปล่านะฮะ ของ Samsung Buds Live นะครับ ในตรงนี้นะครับ แต่ผมก็แกะมาแล้วนะฮะ วันนี้ให้ดูแกะกล่องเลยนะครับ นี่กล่องคือประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ผมแกะมาเสร็จปุ๊บ เราจะได้เห็นตัวนี้ในกล่องนะครับ นี่กล่องของ Galaxy Buds Live นะครับ นี่ เปิดมาปุ๊บ เราก็จะได้เห็นนี่หูฟังนะครับ แต่มีเสียงมีไฟด้วย กำลังชาร์จอยู่เนาะนะครับ เป็นเขาเรียกว่าหูฟังรูปถั่วนะครับ รูปถั่ว เดี๋ยวจะมาลองใช้ดู สาเหตุที่ครูหนึ่งซื้อมานะครับ ก็ต้องการ หนึ่ง อยากฟังเพลงนะครับ อยากมีหูฟังดีๆ สอง เห็นบอกว่าสามารถบันทึกเสียงเป็นไมโครโฟนแบบไลฟ์ถ่ายมือถือได้นะครับ เวลาเราไปถ่ายเที่ยวอย่างเงี้ย ก็ใช้ตรงนี้เป็น เขาเป็นไมโครโฟนเนาะ นะ สามารถทำวอล์กทำเที่ยวได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองรีวิวดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า และได้ไกลมากขนาดไหน เป็นระบบบลูทูธนะครับ แกะมา นี่ครับ เป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ เนี่ยเป็นรูปถั่วนะครับ เท่านี้ครูหนึ่งได้ลองใช้มาแล้วนะครับ ถือว่าคุณภาพถือว่าดีมากเลยนะครับ เสียงก็ดีนะครับ วันนี้พูดถึงเลย รีวิวแบบง่ายๆ ฉบับดีเจนะครับ ครูหนึ่งเลยนะครับ ก็หนึ่ง เสียงดีมาก สอง ที่ครูหนึ่งชอบสุดคือ สามารถเป็นไมโครโฟนนะ ทำวอล์กได้ด้วยนะครับ นะ เนี่ยเราเสียบอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเอาที่เป็นลำโพงตรงนี้นะ เอาลงตรงหูนี่ ที่เสียบไปนะ ชอบมากเลยนะ เขาบอกว่ากลัวมันหลุด กลัวมันหลุด หลุดไหม ไม่หลุดนะครับ ลองไปวิ่งมาแล้วนะครับ ลองไปเทสฟังเพลงแล้ว แต่ออกกำลังกายวิ่งแล้ว ไม่หลุดครับ ได้ดีมาก เสียงดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูเนาะนะครับ เดี๋ยวจะออกไปดูด้านนอกดูว่าจะไลฟ์ได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค นี่คือรูปร่างกล่องนะครับ ของ Samsung Buds Live นะครับ นะ วางตามเขาเรียกว่ามี R L คือไลฟ์กับ Left ซ้าย <laughs> right ขวานะครับ มีซ้ายขวาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลุย ไปถ่ายดูบรรยากาศดูว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อดูนะครับ ลองดูครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะคุณหนึ่งก็ออกมาข้างนอกดูนะครับ ตอนนี้ไม่ใช้หูฟังนะครับ ใช้เสียง built-in ในโทรศัพท์เลยนะครับ ว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองดู นะคุณหนึ่งจะถ่ายไปตรงนู้นเลย นะครับ ลองถ่ายดู ว่าเสียงจะได้หรือเปล่า ในเสียง built-in จากโทรศัพท์นะครับ ระยะไกลมากเลย ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้นะครับ เอาประมาณนี้พอเนาะ ครับตอนนี้นะฮะผมก็ลองเอามาใช้ หูฟังนะครับบันทึกเสียงนะครับกับ Samsung Buds Live นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวัดระยะดูนะครับ เดี๋ยวเอา GoPro นี่ถ่ายด้วยว่า ระยะไกล เดี๋ยวเอาอย่างนี้เอาระยะเอาแบบโหดๆเลยนะฮะ คุณหนึ่งจะเดินไปตรงนู้น สุดนู่นเลย นะเดินอ้อมอาคารตรงนี้เลยครับ อาคารพละศึกษา นะครับว่าขนาดอาคารบังแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับ ไปไป โอ้โห มาเล่นกล้องอีกไปไปไป โอ้โห เล่นกล้องเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ แต่ตอนนี้ลองเทสเสียงดู นะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งก็จะลองถ่ายวีดีโอไปด้วย เอากล้อง GoPro นี่แหละ ถ่ายดูว่า คุณหนึ่ง จะทำได้หรือเปล่า ดูเสียงเป็นยังไงบ้างระยะใกล้ระยะไกลนะครับ อันนี้คือเสียงจากSamsung Buds Live นะครับ นะใครที่อยากซื้อลองฟังดูตรงนี้ให้ดู ว่า ตัวนี้คุณหนึ่งไม่รู้ว่าเสียงจะขาดหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะรีวิว รอบๆดู อาคารนี้ยาวประมาณสัก 40 เมตรนะครับ นะ 40 เมตร โอเค เอาโหดๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ สุดๆอาคารนี้ละโอเคนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเทสเสียงดูนะครับว่า ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูด้วยกันเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายกับ GoPro ตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเคเดี๋ยวผม โอเค ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวลองมาถ่ายบรรยากาศดู ว่าเสียงผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เสียงจะขาดหรือจะหาย ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระยะถึง กับตึกตรงนี้นะครับ ที่สนามบาสยาว นี่คือว่าสนามฟุตซอลนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่ในหน้าเสาธงเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเทสเสียงดูว่าเสียงเป็นยังไง โอ้โห นะครับ อ๋อเสียงเป็นยังไงไม่รู้หรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังดูไปก่อนนะครับ นะ นี่หันหลังก่อนละ เดี๋ยวผมก็จะเดิน ดูว่า เสียงได้ถึงขนาดไหนนะครับ นะอันนี้ผมอยู่ ลองไปดูหลังอาคารเลย ตรงนี้ ตอนนี้นะครับผมจะเทสเสียงนะครับโดยให้โหดกว่านี้คือ ผมจะถ่ายเดินอ้อมอาคารตรงนี้นะครับ อาคารพระราชาตรงนี้นะครับ ว่า เสียงจะหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับ ผมจะวางกล้องตรงนี้แล้วกัน นะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมวางกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็วางด้านเดียวเนาะเดี๋ยวเอาใช้เหมือนเดิมครับใช้ GoPro ครับถ่ายว่าผมถ่ายอ้อมอาคารจริงหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกดเลยนะครับ ว่าเสียงจะได้หรือเปล่า แล้วเราลองเดินไปดูนะครับกับอาคาร พระราชาตรงนี้ว่า เราจะอ้อมได้ ถึงหรือเปล่า หรือว่าเสียงขาดหายหรือเปล่านะครับ เรารีวิวให้ครบๆครับโอเค เราเดินไปเลยครับ เดินอ้อมดู ว่าได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมเดินอ้อมอาคารพระราชานะครับ ตรงนี้ อาจจะดูสกปรกหน่อยนะ ผมจะพูดตลอด เพื่อให้เสียงจะได้ยินหรือเปล่า นี่คืออ้อมอาคารเลยนะครับ นี่ เดินดูว่า เสียงจะขาดหายหรือเปล่า โอ้โหอาคารตัวนี้คือยาวประมาณ40 เมตรเลยนะ แล้วเรามีอาคารบังด้วย ตอนนี้เนี่ย กล้องที่เราบังตัวนี้เมื่อกี้ นะครับ เห็นไหม ผมก็ถ่าย โอเคได้แล้วนะครับได้แล้ว ไม่รู้เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็เสียงที่ได้ยินจาก Galaxy Buds Live คุณหนึ่ง มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันละโอเคเสียงจะเป็นไงเรามาฟังกันเพื่อ ท่านผู้ชมจะได้ซื้อกันหรือว่า ตัดสินใจแบบไม่คุ้มหรือคุ้ม นะครับไปฟังเสียงกันครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วครับการรีวิวของผมนะครับตอนนี้ใช้ ไมค์ธรรมดานะครับไม่ได้ติดต่อนะ นี่คือ Galaxy Buds Live เป็นรูปถั่วตรงนี้นะครับนะฮะรูปถั่วสองอันถือว่าดีมากนะครับเวลาเก็บก็เก็บง่ายกล่องก็เล็กกระทัดรัด ตก นะได้ง่ายดีนะครับเขาบอกว่าเนี่ยที่ผมรีวิวนะครับ ที่เห็นท่านอื่นรีวิวนะคือ อันนี้คือต้องวางให้ถูกนะถ้าวางถูกจะมีแสงสีไฟอย่างนี้ นะครับแล้วก็ปิด ได้ทั้งหมด 20 กว่าชั่วโมงนะครับ ถ้าชาร์จจริงๆเนี่ยแบตตัวนี้เขาบอกว่าหูฟังเนี่ยประมาณได้ 6 ชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็ แต่ถ้าใช้เครื่องนี้ไปทั้งวันเนี่ยชาร์จแล้วเข้าออกเนี่ย ได้ 20 กว่าชั่วโมงนะครับเอาอุ้ยพูดง่ายๆคือถ้าเราเสียบทั้งวันได้เลยนะครับ สบายอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้แบบว่าวันหนึ่งเราใช้แค่ 1 รอบ 2 รอบ เอารอบผมว่าได้ใช้ได้หลายวันด้วยนะครับได้หลายบางครั้งเป็นอาทิตย์นะครับใครใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ซื้อมาคุ้มนะครับ และเสียงที่ทดสอบเมื่อกี้มาผมว่าถือว่าดีมากๆเลยนะ สำหรับของผมนะครับ แต่ที่เราผมเมื่อกี้ผมรีวิวดูระยะไกลก็ไกลมาก เมื่อกี้เกือบ100 เมตรนะครับ แล้วก็ ระยะเสียงก็ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ ถ้าเราใช้แต่ไมค์ built-in ของ โทรศัพท์เลยมันก็อาจจะ ไม่ได้เสียงไมค์ไม่ถึงนะครับ เมื่อกี้ก็ลองรอบอาคารแล้วนะครับ เสียงถึงนะครับ เสียงถึงอาคารนี้คือใหญ่มากเลยนะ ที่ผมนั่งตรงนี้คืออาคารพระร่างสาแหละนะครับ อาคารห้องสอนของผมนะครับ ก็ ถือว่าเสียงคำว่าขาดหายมีนิดนึงนะ มีนิดนึง แต่ไม่หายเลยนะครับ ถือว่า อันนี้คือแบบใครก็คงไม่ถ่ายหลังอาคารหรอกใช่ไหมครับ แต่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ ชอบมากชอบมากครับ มีโอกาสใครอยากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะฮะกับช่องครูหนึ่งปาแอ่วนะครับ ปาม่วนปากินนะครับ วันนี้มาแนวรีวิวนะครับ ใครที่ชอบและถูกใจก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ กับ Samsung Buds Live ตรงนี้นะครับ โอเค วันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ไปง่ายๆเลยนะครับ ก็ถูกใจก็ลองซื้อมานะครับ สวัสดีครับ ไปซื้อครับ